คันติอายุวโนสุขังพระลังเอาไหม ไปตรงเหรอมึง
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกๆคนไปติดตามเรื่องราวของกระบวนการทำขนมจีนแบบแป้งหมัก จากคุณยายสมใจเที่ยงแท้ และการทำน้ำยาจากคุณแม่สิริขวัญคอนพนม ซึ่งท่านทั้งสองเป็นปราชญ์ผู้มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับด้านขนมจีนเป็นอย่างดี ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ขั้นแรกนำข้าวเสาไห้มาแช่ในน้ำประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ถ้าอยากให้ข้าวขยี้ง่ายขึ้นก็แช่ข้าวให้นานกว่าเดิมค่ะ จากนั้นนำข้าวที่แช่ไว้มาเทใส่กะละมัง เติมน้ำใส่ให้ท่วมข้าว ใช้มือขยี้ข้าวให้แตกออกจากกันเป็นเนื้อแป้ง
นี่คือการยองยองข้าว ยอง อ๋อ
นำน้ำข้าวที่ขยี้มาเทลงตะกร้าที่มีผ้าขาวกรองอยู่ โดยจะใช้ผ้าขาวม้ารองข้างล่างผ้าขาวอีกชั้น เมื่อเทเสร็จนำเศษข้าวที่อยู่ในผ้าขาวม้าทิ้ง เก็บน้ำข้าวที่อยู่ในผ้าขาวม้าไว้ในตะกร้า ทิ้งไว้ สองถึงสาม คืน เพื่อให้น้ำไหลออกจากตะกร้าจนหมด และให้แป้งนอนตัวจับกันเป็นก้อน ต่อไปเป็นการปั้นก้อนแป้ง นำแป้งมาปั้นให้แน่นเป็นก้อนกลมขนาดเท่าลูกส้มโอ หลังจากนั้นให้ใช้ใบมะพร้าวสี่เส้นมาสานกัน นำก้อนแป้งที่ปั้นมาวางตรงกลางใบมะพร้าวที่สานไว้ จับใบมะพร้าวขึ้นทีละเส้นมัดรวมกัน เพื่อเตรียมก้อนแป้งไว้สำหรับต้มค่ะ ต้มน้ำให้เดือด จากนั้นนำก้อนแป้งที่เตรียมไว้มาหย่อนลงต้มในหม้อ นั่งรอวนไปค่ะ เช็คดูเป็นระยะว่าแป้งสุกหรือยัง เมื่อเช็คว่าแป้งสุกแล้ว นำก้อนแป้งไปแช่น้ำแล้วนำขึ้นพักไว้ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะนำไปตำในขั้นตอนต่อไปค่ะ นำก้อนแป้งใส่ลงในครกปูน เริ่มลงมือตำแป้งได้เลยค่ะ ในช่วงแรกๆที่เราตำจะเห็นว่าแป้งที่เราตำเป็นผง เมื่อตำไปเรื่อยๆ แป้งจะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อน การจับตัวกันเป็นก้อนของแป้ง นั่นก็ถือว่าเอาไปใช้ในการนวดได้แล้วค่ะ นำแป้งที่เราตำได้มานวดในแผ่นโบม ทำการนวดแป้งไปเรื่อยๆ ขณะนวดให้เติมน้ำทีละนิดเพื่อให้นวดได้ง่ายขึ้น จากนั้นนวดแป้งจนตาแป้งแตกกลายเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อแป้งเหลวละเอียดและเนียนได้ที่ ก็นำแป้งไปบีบเป็นเส้นได้เลยค่ะ ตักแป้งใส่ที่บีบขนมจีน ทำการบีบขนมจีนลงในหม้อ ในการบีบเส้นขนมจีนจะต้องบีบรวดเดียวจนหมด ไม่กดเป็นช่วง เพราะจะทำให้เส้นขาดได้ เมื่อบีบเสร็จในแต่ละครั้ง ให้จุ่มที่บีบแป้งลงน้ำที่ต้ม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการบีบเส้นแล้วค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการทำเส้นขนมจีนแล้ว ใช้ที่ช้อนตักเส้นขนมจีนที่ลอยขึ้นมา ใส่ลงน้ำในอุณหภูมิห้อง จับเส้นให้เป็นหัว โดยการแบมือเป็นแนวนอน ใช้เส้นพันรอบหัวแม่มือ จนได้ขนมจีนเป็นจับ นำใส่ภาชนะแล้วจัดเรียงให้สวยงามได้เลยค่ะ วัตถุดิบทำน้ำยาขนมจีนมีดังนี้ค่ะ นำเครื่องเท ที่เตรียมไว้ทั้งหกชนิดมาต้ม ใส่ปลานิลและไก่ลงไป ปิดฝาหม้อรอวัตถุดิบทุกอย่างสุก โขลกวัตถุดิบทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่เกลือและโขลกให้เข้ากัน ใส่เนื้อปลานิลที่แกะไว้ จะได้เครื่องแกงที่เราต้องการ น้ำยาปลาป่า ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือด ใส่น้ำปลาร้า ใส่เกลือ ใส่เครื่องแกงน้ำยาที่เราโขลกเอาไว้ลงไป ใส่เลือดไก่ โรยต้นหอมและผักชีที่ซอยเอาไว้ลงไปก็เสร็จแล้วค่ะ น้ำยาไก่กะทิ ตั้งหม้อให้ร้อน ใส่น้ำกะทิลงไป คนไปเรื่อยๆ ใส่เครื่องแกงน้ำยาลงไป คนเครื่องแกงน้ำยากับกะทิให้เข้ากัน จากนั้นรอให้เดือด ใส่เกลือ น้ำตาล น้ำปลา น้ำปลาร้า และเนื้อไก่ เติมน้ำสต๊อกจากการต้มเครื่องแกงน้ำยา เติมน้ำให้ท่วม ใส่กะปิลงไปให้นัวขึ้น ใส่เลือดไก่ลงไป จากนั้นใส่ลูกชิ้นตามไปค่ะ โรยต้นหอมผักชีที่ซอยไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผลงานของพวกเราเสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
สมัยนี้เอาเพราะว่างานที่เป็นมงคลนี่สิเอา อืมถ้างานอัปมงคลที่เย็น งานศพที่บ่เอา อืม เพราะว่า โบราณเพิ่นว่าสิบ่ให้มันต่อกันคำโบราณว่าบ่ให้มันต่อกันเป็นเส้นเป็นสายก็อยากให้ฝากถึงลูกหลานถ้าเฮ็ดได้ก็อยากให้เฮ็ดจังยายว่านี่ล่ะให้จันลงไว้แหน่อืมการทำขนมจีนจะได้ อันได้รู้ภูมิปัญญาชาวบ้าน <laughs> ให้เอาไปเผยแพร่